ถ้าใครเคยดูซีรีส์จีนนะคะ ก็จะน่าจะเคยได้เห็นที่ว่าตอนที่เด็กครบอายุ1ขวบนะคะ เขาต้องจัดพิธีให้เด็กไปจับของหลายๆอย่าง เพื่อให้รู้ชะตาชีวิตของเด็กคนนั้นอีกหน่อยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วในคลิปของวันนี้นะคะ เจียวก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าประวัติความเป็นมาของการที่จัดพิธีอย่างนี้นะคะ แล้วทำไมถึงต้องจัดพิธีนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะ เจียวเป็นคนจีน ช่องของเจียวเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟังเพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเจียววิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ เนื่องจากเรื่องของวันนี้นะคะ คือมี FC สงสัย FC อยากจะรู้นะคะ เจียวก็เลยทำเป็นคลิปให้ดูเลยนะคะ พิธีที่ FC ถามมานะคะ ซึ่งเป็นพิธีที่ให้เด็กไปจับนั่นจับนี่ตรงอายุ1ขวบนะคะ ภาษาจีนกลางนะคะ เราเรียกว่าจวาโจนะคะคำว่าจัวก็คือจับ นะคะ โจก็คือที่จริงหมายถึงโจเหนียอย่างเนี้ยครบรอบ1ปีนะคะก็คืออายุ1ขวบของเด็ก สำหรับพิธีจวาโจนะคะ เจียวจะแบ่งเป็น3หัวข้อนะคะ1ก็คือจะเล่าให้ฟังประวัติความเป็นมาของจวาโจเนี่ยเป็นยังไงนะคะ2ก็คือทำไมถึงคนโบราณนะคะ คนจีนโบราณต้องตั้งพิธีจวาโจขึ้นมานะคะ แล้วก็3ก็คือจะพูดให้รู้ด้วยว่าปกติเขาจวาโจเนี่ยต้องเตรียมของอะไรบ้างที่เพื่อให้เด็กไปจับนะคะตอนนี้เรามาเข้าหัวข้อที่1นะคะ ประวัติความเป็นมาของพิธีจวาโจนะคะ ถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับประเพณีต่างๆนะคะ คือเราจะพอรู้ได้ว่าที่จริงพิธีที่แบบจวาโจนะคะ ไม่ใช่มีมาแค่แบบไม่กี่ร้อยปีอย่างนี้ที่จริงก็คือ นานมากแล้วนะคะ คือคนจีนโบราณอาจจะแบบ1,000-2,000 ปีแล้วนะคะ คือคนจีนโบราณคือเขานิยมที่จะแบบว่าให้เด็กไปจับของเพื่อให้รู้ชะตาชีวิตของเด็กในอนาคตนะคะ เพราะว่าตั้งแต่หลายพันปีที่แล้วคนจีนโบราณเขาเชื่อเรื่องที่ว่าฟ้าคนดินนะคะ ซึ่ง ที่จริงก็เกี่ยวกับหลายวิชานะคะ แต่สรุปก็คือเชื่อในเรื่องดวง เรื่องที่ว่า หลายๆอย่างคือฟ้าให้มาแล้วนะคะ คือเราแค่เดินตามไปนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เป็นพิธีจวาโจก็จะเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อด้วยนะคะ ทีนี้เจียวจะอยากจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังก่อนเป็นเรื่องที่สนุกในช่วงสามก๊กนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องเล่าเป็นความจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่จะเกี่ยวกับพิธีจวาโจนะคะ ก็คือในช่วงสามก๊กนะคะซุนกวนนะคะ ภาษาจีนกลางเราเรียกว่าซุนเฉียน ก็คือเขาตั้งลูกของตัวเองที่ชื่อซุนเติงนะคะ ขึ้นมาก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเขาเสียชีวิตแล้วซุนเติงก็จะเป็นฮ่องเต้ต่อไปใช่ไหมคะ แต่พอดีซุนเติงก็คือ ไม่สบายป่วยสุดท้ายก็คือตายก็เลยไม่มีคนมาต่อจากเขา ซึ่งเขามีลูกชายหลายๆคนนะคะเขาก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะให้ใครมาเป็นต่อเขาเพราะว่า ลูกชายแต่ละคนก็คือเหมือนไปกบกงกับคนนั่นต่างๆนะคะเพื่อจะเอาอำนาจไว้ที่ตัวเองอย่างเนี้ยเขาก็เลยเครียดมากนะคะแล้วในช่วงที่เขากำลังลังเลอยู่จะเอาใครขึ้นมาใหม่นะคะแล้วมีคนเสนอให้เขาบอกว่าที่จริงอยากจะรู้ว่าลูกชายคนไหนนิสัยเป็นยังไงบ้างอนาคตจะยังไงก็ดูจาก ลูกของเขาอีกทีซึ่งก็คือดูจากหลานของซุนกวนอีกทีเพราะว่าปกติคนจีนมักจะบอกว่า ลูกเป็นยังไงพ่อแม่ก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพ่อแม่เป็นคนสอนลูกใช่ไหมคะก็อยู่ในครอบครัวก็อยู่กับพ่อแม่ตลอดเพราะฉะนั้น ซุนกวนก็เลยคิดวิธีหนึ่งขึ้นมาก็คือเขาเลือกวันดีๆวันหนึ่งนะคะดูแล้วว่าวันนี้วันดี ก็ไปเรียกหลานชายของเขานะคะซึ่งเป็นลูกของลูกหลายๆคนอีกทีนะคะมาอยู่กับเขาแล้วก็เขาก็ให้คนตั้งของต่างๆไว้ที่โต๊ะแล้วของที่ตั้งนี่มีหลายอย่างมากมีมุกนะคะมีเงินทองมีหยก มีมีดนะคะหรือว่ามีธนูมีก็คือหลายอย่างมากแล้วก็มีแบบหนังสือในช่วงสามก๊กก็คือเสียบจากไม้ไผ่นะคะที่เป็นม้วนๆนะคะจะมี หนังสือที่เป็นม้วนนะคะตั้งไว้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าโซ่ใต้ โซ่ใต้ที่จริงจะเป็นผ้าที่เป็นเส้นยาวๆนะคะก็คือโซ่ใต้นี้คือเอามาทำอะไรก็คือโซ่ใต้ที่จริงก็คือ แสดงถึงฐานะหรืออำนาจของคนคนนั้นแต่ละคนอย่างคนนั้นหรือว่าคนที่เป็นฮ่องเต้ ก็บางทีเขาก็จะมีเส้นนะคะ ที่เหมือนแขนขานะคะติดกับเสื้อของตัวเองสีไม่เหมือนกันลายไม่เหมือนกันนะคะผ้าไม่เหมือนกันก็จะเป็นฐานะที่แตกต่างกันนะคะ โอเคของหลายๆอย่างตั้งไว้เสร็จปุ๊บก็คือให้หลานของซุนกวนมาเลือกว่าตัวเองจะไปจับอะไรนะคะ แล้วคนอื่นๆนี่ก็คือเหมือนแบบจับไปเรื่อยบางคนก็เห็นเอ๊ะมุดนี่สวยก็จับบางคนเห็นหยกสวยก็จับไปก็คือจับไปเรื่อยนะคะมีแต่หลานชายคนหนึ่งนะคะที่ชื่อซุนเฮาซึ่งคนนี้นะคะคือสุดท้ายก็ได้เป็นฮ่องเต้นะคะ ที่ชื่อซุนเฮาเนี่ย เขาเข้าไปแล้วนะคะ ทั้งสองมือเขาจับของเลยด้านหนึ่งจับหนังสือที่เป็นม้วนที่ทำจากไม้ไผ่อีกด้านหนึ่งก็คือจับโซ่ใต้ก็คือแซงอันนั้นก็คือเหมือนแบบว่ามีฟ้าชี้มาให้เห็นว่าหลานคนนี้ก็คือมีความรู้ด้วยแล้วก็มีอำนาจด้วยในอนาคตเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือก พ่อของหลานนะคะขึ้นมาเป็นไท่จื่อนะคะก็คือขึ้นมาเป็นคนต่อฮ่องเต้ทีเพราะว่า ที่คนที่จะเป็นฮ่องเต้ก็คือต่อมาใช่คือพ่อให้ลูกลูกให้หลานใช่ไหมคะก็เลยต้องให้ลูกเขามาเป็นก่อนนะคะสุดท้ายก็เลยเลิกได้ทำไมถึงเจียวต้องเล่าเรื่องนี้เพราะว่ามีคนบอกว่าที่จีนตั้งแต่ช่วงสามก๊กการที่เป็นพิธีอย่างนี้ที่ให้เด็กไปจับของเนี่ยเพื่อไปรู้ว่าอีกหน่อยเขาจะเป็นยังไงคือเริ่มมีแล้วเพียงแต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ว่าเป็นชื่อที่แบบว่าเหมือนปัจจุบันนี้ที่แบบจวาโจอย่างนี้นะคะแล้วพิธีแบบนี้มีแบบตัวหนังสือบันทึกจริงๆครั้งแรกนะคะคืออยู่ในช่วง ราชวงศ์หนานเป่ยก็คือช่วงที่ประเทศจีนค่อนข้างยุ่งนะคะยุ่งยากสงครามเยอะแบ่งอำนาจเยอะนะคะแต่ในสมัยนั้นก็คือเริ่มมีการบันทึกแล้วที่เกี่ยวกับพิธีนี้นะคะแล้วมาถึงราชวงศ์ถังราชวงศ์ซ่งคือพิธีนี้คือแบบยิ่งเมื่อก่อนอาจจะอยู่แค่ ส่วนที่หนึ่งนะคะที่หนึ่งบริเวณหนึ่งแต่กระจายไป ทั่วประเทศเลยนะคะคือเริ่มแบบฮิตในทั่วประเทศจีนนะคะจนเป็นพิธีที่แบบว่าเด็กบ้านไหนที่อายุครบ1 ขวบแล้วก็การที่มีพิธีที่แบบจับของนี่คือเป็นพิธีที่ขัดไม่ได้ในวันนั้นเลยนะคะแล้วพอมาถึงราชวงศ์หยวนราชวงศ์หมิงคือยิ่งเป็นพิธีที่แบบฮิตกว่าเดิมอีกนะคะแล้วจนมาถึงปลายราชวงศ์ชิงนะคะพิธีนี้เขาก็เลยตั้งชื่อที่จริงเมื่อก่อนเขาก็เรียกชื่อหลายอย่างนะคะก็เลยตั้งชื่อขึ้นมาชื่อจวาโจนะคะใช้จนถึงทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะคะเดี๋ยวแค่บอกประวัติง่ายๆอย่างนี้เราก็พอรู้แล้วว่าอ๋อก็คือไม่ได้ขาดช่วงเลยมีมาตลอดแล้วก็ยิ่งไปข้างหลังนี้ยิ่งฮิตนะคะ แล้วถามว่าทุกวันนี้คนจีนยังทำอย่างนี้กันอยู่ไหมคะก็ทำนะคะแต่ ทำไม่ได้เพื่อเหมือนเมื่อก่อนแบบว่าเพื่อรู้ชะตาชีวิตของเด็ก อีกหน่อยจะเป็นยังไงนะคือทำเหมือนแบบเป็นพิธีหรือว่าเป็นประเพณีที่ต้องทำนะคะโอเคแล้วก็เรามาเข้าหัวข้อที่2นะคะว่าทำไมคนจีนโบราณเมื่อก่อนถึงต้องทำอย่างนี้คือเขาเหมือนแบบเชื่อฟ้าเชื่อทุกอย่างเชื่อดวงแบบขนาดนั้นเลยเหรอ ที่จริงนะคะคือเราก็รู้ว่าเมื่อก่อนคือชีวิตก็ค่อนข้างลำบากนะคะคือคนเราก็คือมนุษย์นะคะคือไม่มีอะไรที่แบบว่าสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจได้ก็ไปเชื่อเรื่องฟ้าเชื่อเรื่องดินเชื่อบางที่ก็คือเชื่อเรื่องแบบพระอาทิตย์นะคะคือ เชื่อไปหมดนะคะแล้วเด็กก็คือครบอายุ1 ขวบก็เหมือนแบบว่าชีวิตของเขาคือเริ่มแบบเด็กบางคนอายุ1 ขวบก็คือเริ่มเดินใช่ไหมคะเริ่มจับของได้แล้วก็คือเหมือนแบบเขาต้องเริ่มต้นชีวิต ข้างใหม่ๆของเขาได้แล้วแล้วคนในครอบครัวนะคะพ่อแม่จับพิธีอย่างนี้ให้เขาไปจับนั่นจับนี่เพื่อบอกว่าอ๋ออีกหน่อยเขาน่าจะเป็นอาชีพอย่างนั้นนะอย่างนี้นะคือไม่ว่าเขาจับอะไรนะคะก็เป็นแบบว่าเขามีอาชีพสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้สามารถแบบเหมือนแบบว่าโตขึ้นมาแบบดีๆได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบว่าเป็นความหวังของพ่อแม่ของครอบครัวที่ให้กับเด็กคนนี้นะคะอันนี้เกี่ยวกับความเชื่อกับสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะแล้ว เรื่องคนจีนโบราณเมื่อก่อนนะคะคือเรื่องเด็ก ก็คือที่มีลูกเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากประเทศจีนนะคะโบราณเนี่ยเขาชอบพูดคำนี้นะคะว่า不孝有三无后为大คืออะไรคือสิ่งที่ไม่กตัญญูพ่อแม่นะคะมี3อย่าง แล้ว ไม่มีลูกคือเป็นอันแรกที่สำคัญเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พอรู้แล้วว่าเรื่องลูกเรื่องมีคนสืบต่อตระกูลเนี่ยคือเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคนจีนโบราณนะคะแล้วในตอนที่เด็กอายุครบ1 ขวบเขาจัดพิธีให้เด็กคนนี้นะคะคือตอนที่จัดพิธีเนี่ยคนในตระกูลปกติเขาต้องชวนมาหมดนะเหมือนแบบว่าประกาศให้คนอื่น รู้ว่าบ้านเรามีคนสืบตระกูลแล้วก็คือมีลูกหลานแล้วนะคะคือเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับอย่างนี้ด้วยนะคะแต่ถามว่าแล้วปัจจุบันนี้เราทำอย่างนี้ก็คืออย่างหมายความว่าเหมือนคนจีนโบราณหรือเปล่านะคะที่จริงมันแตกต่างนะคะคือเมื่อกี้เจียวก็บอกแล้วในปัจจุบันนี้คนทำพิธีนี้จวาโจนะคะคือเจียวดูแล้วก็คือเหมือนแบบทำตามประเพณีมากกว่านะคะคือไม่ได้บอกว่าหวังว่าเด็กจับอะไรแล้วมันก็ต้องเป็นอะไรนะคะแล้วอย่างตอนที่ลูกสาวของเจียวคนที่3นะคะตอนที่เขาจับเนี่ยเขาจับอะไรเขาจับซาลาเปานะคะตอนนั้นเธอคงหัวเราะแล้วไอ้คนนี้เก่งเรื่องกินนะคะแต่เขาก็เก่งเรื่องกินจริงๆนะคะแต่เราจะบอกว่าอีกหน่อยเขาจะเป็น แม่ครัวจะเป็นอะไรเราก็ไม่แน่ใช่ไหมคะก็คือเหมือนแบบเป็นพิธีเฉยๆแล้วนะคะ แล้วหัวข้อที่3เจียวจะพูดต่อเลยนะคะว่าแล้วเขาจับอะไรบ้าง เมื่อก่อนนะคะคนจีนโบราณชอบเตรียมอย่างพู่กันนะคะ กระดาษหรือว่าหนังสือหมึกที่เขียนพู่กันพวกนี้มานะคะคือเหมือนแบบเพื่ออย่าให้ลูกไปจับแล้วก็คือเหมือนแบบโอ้อีกหน่อยความรู้ดีนะคะเรียนเก่งอย่างเนี้ยหรือว่าบางคนก็คือเตรียมมาแบบ มีด หรือว่าธนูมาคือเมื่อก่อนมันเราต้องไปสู้เราต้องไปอะไรใช่ไหมคะเหมือนว่าคนนี้จะสู้เก่งจะเป็นแบบทหารนะคะหรือว่าบางคนเอาตาปังนะคะคนที่จับตาปังเขาจะบอกว่าเฮ้ยคนนี้อีกหน่อยมีอำนาจนะคะเพราะว่าใครจะใส่ตาปังให้คือคนนั้นต้องมีอำนาจไงหรือบางทีก็คือเหมือนแบบมีภาษาจีนเราเรียกว่าส่วนผันนะคะที่คิดเลขนะคะที่เป็นกงๆอ่ะเรามาคิดเลขอ่ะคนเด็กที่จับอันนั้นเขาบอกโอ้เด็กคนนี้อีกหน่อยก็คือจะเป็นแบบ เก่งเรื่องเงินหรือว่าคนที่ไปจับเงินทองตรงๆเลยก็คือคนเด็กคนนี้อีกหน่อยจะรวยก็คือไม่ว่าเขาจับอะไรก็ดีหมดแหละค่ะนะคะ ในปัจจุบันนี้เขาก็เตรียม มากกว่านี้อีกเพราะว่าเราต้องทันสมัยใช่ไหมคะบางคนก็เอามอดคอมพิวเตอร์มาให้จับโอ้คนนี้อีกหน่อยเก่งคอมพิวเตอร์นะคะ ต่างๆเป็นต้นไป ก็คือแล้วแต่ครอบครัวของเราจะจัดแบบไหนนะคะโอเค เรื่องจวาโจนี่นะคะ คือเจียวเล่าให้เป็นเหมือนแบบความรู้ให้ทุกคนรู้ไว้ว่า ถ้าเราอีกหน่อยดูในซีรีส์จริงว่าเห็นเด็กไปจับนั่นจับนี่ตอนที่เขาอายุ1 ขวบนะคะ คือไม่ต้องแปลกว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นนะคะ ก็คือฟังคลิปนี้ก็จะเข้าใจไปเลย โอเค คลิปของวันนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามช่องของเจียววิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์นะคะ